การคูณทศนิยมนะคะ การคูณทศนิยมใดๆ มีวิธีการเช่นเดียวกับการคูณจำนวนเต็ม และใส่จุดทศนิยมให้ถูกที่ กล่าวคือ ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มี a ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยมที่มี b ตำแหน่ง ผลคูณจะเป็นทศนิยมที่มี a บวก b ตำแหน่ง ตัวอย่างนะคะ สิบหกคูณสามจะเท่ากับ สี่สิบแปดแต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ ศูนย์จุดสาม ตัวตั้งมีสองตำแหน่ง ตัวคูณมีหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณจะมีสามตำแหน่ง นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด ค่ะ ต่อไปเป็นหลักเกณฑ์การคูณทศนิยมนะคะ ข้อหนึ่ง การคูณทศนิยมที่เป็นบวกด้วยทศนิยมที่เป็นบวกจะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นบวก และมีค่าสมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสมบูรณ์ของสองจำนวนนั้นนะคะ ตัวอย่างจงหาผลคูณของ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า จากข้างต้นเราได้กล่าวแล้วว่าการคูณทศนิยมมีวิธีการเช่นเดียวกับการคูณจำนวนเต็มนะคะ วิธีทำเราก็จะได้ สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบห้า จะเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า จะได้ทศนิยมสองตำแหน่ง คำตอบก็จะได้ สี่จุดสองห้า ค่ะ สอง นะคะ การคูณทศนิยมที่เป็นลบด้วยทศนิยมที่เป็นลบ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นบวกและมีค่าสมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสมบูรณ์ของสองจำนวนนั้นนะคะ ตัวอย่างจงหาผลคูณของลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณลบ สองจุดเจ็ด นะคะ วิธีทำ ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด เราก็จะได้เป็น หนึ่งศูนย์แปด คูณกับ สองเจ็ด เจ็ดแปด ได้ห้าสิบหกใส่หกทดหน้าห้านะคะ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกห้าเป็นห้า เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด สองคูณแปดเป็นสิบหกใส่หกทดหน้าหนึ่ง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ สองคูณหนึ่งได้สอง ดังนั้นนะคะ ผลคูณของลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณ ลบ สองจุดเจ็ด จะได้เป็น ทศนิยมที่เป็นบวกก็คือ สองจุดเก้าหนึ่งหก ค่ะ สาม การคูณทศนิยมที่เป็นบวกด้วยทศนิยมที่เป็นลบ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นลบและมีค่าสมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสมบูรณ์ของสองจำนวนนั้นนะคะ ตัวอย่างจงหาผลคูณของ สามสิบเอ็ดจุดสอง คูณลบ หนึ่งจุดเก้า วิธีทำนะคะ สามสิบเอ็ดจุดสอง คูณกับลบ หนึ่งจุดเก้า สองคูณเก้าคูณสองได้สิบแปด ใส่แปดทดหน้าหนึ่งนะคะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหน้าหนึ่ง เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปด หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม ดังนั้นนะคะ ผลคูณของ สามสิบเอ็ดจุดสอง คูณลบ หนึ่งจุดเก้า จะเท่ากับ ลบ ห้าสิบเก้าจุดสองแปด ค่ะ
มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉัน เท่าที่เห็นคงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจเธอคิดอะไรอยู่